นี่รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ดีครับได้มาออกรถที่อีซูซุพานทองเป็นลูกค้าเก่านะครับยินดีแล้วก็ทางทางทีมงานฝ่ายขายก็บริการดีมากครับประทับใจครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่มาดู YouTube Channel รถบรรทุกป้ายแดงและช่อง Facebook รถบรรทุกป้ายแดงของ อีซูซุ นะครับ วันนี้ผมมาประจำการที่เดิมนะครับ ประจำการที่ อีซูซุ สาขาพานทอง ได้มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้า วี พี อี หนึ่งท่าน ก็คือพี่ไมตรี หรือว่าชื่อเล่นก็คือพี่ดำนะครับ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นพี่ดำนะครับ พี่ดำก็มาออกรถกับผมก็คันนี้ก็เป็นคันที่สอง แล้วก็มีด้านหลังอีกคันนึงก็คือเป็นกระบะสี่ประตูด้วยวันนี้พี่ดำมาออกรถสองคันพร้อมกันก็ เป็นลูกค้า พี พี ลูกค้าพิเศษนะครับผมก็ข้างหลังก็จะมีผ้ายันที่พี่ดำเตรียมมาด้วยนะครับ วันนี้พี่ดำออกรถหกล้อตู้สิบบานทำกับอู่อาริคอนนะครับผมก็วันนี้น้องหญิงก็มาร่วมส่งมอบรถใหม่ด้วยนะครับอากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับผม เอ่อเดี๋ยวรายละเอียดของตัวรถผมก็จะพาลูกค้าที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับผมไปดูว่ารถของอู่อาริคอนลวดลายการตกแต่งเป็นยังไงบ้างแล้วก็รถของพี่ดำแต่งลักษณะไหนไปวิ่งงานอะไรนะผมเดี๋ยวผมพาลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่ไปรับชมพร้อมกันนะครับ ไปเลยครับ สำหรับรถหกล้อตู้สิบบานนะครับผมสำหรับรถหกล้อตู้สิบบานของพี่ดำคันนี้พี่ดำก็ไปวิ่งงานของของของ อีซูซุนะครับซึ่ง อีซูซุตอนนี้ก็เป็นรถที่ ได้รับออเดอร์จากการผลิตรถรุ่นยนต์ตัวใหม่ไม่ว่าจะเป็นของ All New รุ่นพลิกโลกและก็รุ่น Mu X ที่เป็น All New Mu X ที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดนี้เองนะครับผม ก็ชื่อประกอบการแล้วก็ในเรื่องของตัวแรปลายแรปลายของพี่ดำคันนี้เป็นแรปลายสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีฟ้าเป็นลักษณะมีแบบริ้วนิดนึงสามขีดนะครับอยู่ข้างบนนะฮะ ก็ทำเป็นผลงานการรับลายของอู่อาริคอนนะครับผมด้านล่างก็เรียบหรูไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็รับลายสีน้ำเงินเหลืองนะครับผมจอดอยู่ด้านข้างก็เป็น ดีแม็ก เหมือนกันพี่ดำวันนี้พี่ดำออกรถพร้อมกันสองคันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของพี่ดำจริงนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดเดือนตุลานะครับผมเวลา สิบโมงห้าสิบเก้านาทีนะผมอีกสักพักหนึ่งก็จะรับรถใหม่ไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูการตกแต่งของรถของอู่อาริคอนว่าด้านท้ายมีการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมให้ลูกค้าดูด้านหน้าแล้วนะผมด้านท้ายคันนี้ก็จะเป็นลักษณะโทนสีแดง มีโทนสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับผมลักษณะเป็นริ้วๆนิดๆแล้วก็ตรงกลางก็ตรงที่ติดแผ่นป้ายก็เป็นลักษณะแบบปีกผีเสื้อนะครับสองข้างซ้ายขวานะครับผมก็มีให้ไฟลักษณะเป็นไฟ แอล อี ดี ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยทับทิมสีแดงนะครับผมตรงท่านท้ายสองฝั่ง ทั้งสองข้างก็จะติดคำว่าบริษัทอาริคอนจำกัดนะครับผมทางด้าน ซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับส่วนเรื่องตัวหูตู้ของอู่อาริคอนด้านท้ายก็ทำมาทั้งหมดสี่ตำแหน่งนะผมหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับผม แล้วก็ด้านข้างของอู่อาริคอนการเก็บงานก็แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะผมไล่มาเรื่อยๆนะครับผมตามตำแหน่งที่ผมให้ลูกค้าดูนะครับผม ดังนั้นอู่ที่วิ่งงานที่ชลบุรีบอกว่ามีหลายอู่มากนะครับ อู่สมศักดิ์สองพันสิบแปดนะผมอู่บ้านบึงบอดี้คาร์อู่อเลคอน อู่สมณีการช่าง อู่แคร์บอย อู่ชลบุรีรวมช่างนะครับผมแล้วก็อู่อื่นๆที่อยู่ในจังหวัดชลบุรี เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์รถต่อตัวถังรถทุกชนิดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงาน ตู้งานดัมหรือว่างานกระบะเหล็กกระบะคอกสูงนะครับ สำหรับหกล้อตู้สิบบานรุ่นนี้นะครับผมที่ลูกค้าไปวิ่งงานก็เป็นรถหกล้อที่มีความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรหก นะครับวัดในก็เจ็ดเมตรหกแล้วก็วัดนอกอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดนะครับผมความกว้างก็ตามสเปคตามขนส่งนะครับแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากจะให้สเปคกว้างมากกว่าเดิมบางทีไปวิ่งงานแล้วมีพาเลทที่อาจจะวางติดกันใกล้กันเกินไปแล้วอาจจะมีผลกับการวางของก็สามารถที่จะบอกได้ว่าอยากจะขยับไซส์ขยับเพิ่มเติมนิดนึงก็สามารถบอกกับทางผมแล้วก็ทางอู่ได้นะครับจะได้คุยกับทาง ทางเจ้าหน้าที่อู่ได้แล้วก็เวลาลูกค้าไปจดทะเบียนจะได้จดง่ายๆนะครับก็ หกล้อตู้สิบบานคันนี้มีแคมเปญนะตอนนี้คือดาวเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน บาทเป็นลูกค้าเก่าที่มีรถอยู่แล้วหรือถ้าลูกค้าจะ ใช้แคมเปญขับฟรีเก้าสิบวันก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้เช่นเดียวกันตอนนี้ผมก็ทำโปร สี่หมื่นเก้าพัน บาทอยู่นะผมสำหรับหกล้อตู้สิบบานที่ไปวิ่งงานแต่มีเงื่อนไขนิดนึงคือลูกค้าต้องมีรถเก่าอยู่แล้วหนึ่งคันขึ้นไปนะผมก็ไฟแนนซ์ที่มีรองรับก็เป็นไฟแนนซ์ที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมช่วงโค้งสุดท้ายของสิ้นปีนี้นะครับผมฝากด้วยว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเห็นคลิปนี้อยู่นะครับก็มีเบอร์โทรอยู่ตรงนี้สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับผมผมก็จะรีวิวคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับเผื่อบางทีลูกค้าสนใจอยากจอดรถใหม่ก็สามารถที่จะทักทายได้บางทีอาจจะตอบเพจช้าตอบไลน์ช้าก็ต้องขออภัยเนื่องจากว่าบางทีอาจจะติดภารกิจหลายๆด้านนะครับแต่ว่าจะทำราคาให้ลูกค้าแน่นอนนะครับขอฝากขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวก่อนปิดท้ายคลิปผมจะไปสัมภาษณ์พี่ดำที่มาออกรถใหม่วันนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะผมเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันนะครับ นี่รู้สึกไงบ้างครับ
ครับก็ดีครับได้มาออกรถที่อีซูซุพานทองเป็นลูกค้าเก่านะครับยินดีแล้วก็ทางทางทีมงานฝ่ายขายก็บริการดีมากครับประทับใจครับ
ฝากถึงลูกค้าที่สนใจรถใหม่ด้วยครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
อ๋อถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสนใจรถใหม่ก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับติดต่อทางทีมงานฝ่ายขายอีซูซุพานทองได้เลยนะครับ
ท้ายก็ขอให้พี่เมตรีกล่าว ก็ขอให้พี่เมตรีมีความสุขมากนะผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ